OnePlus สิบ Series เผยภาพ render ดีไซน์ของตัวเครื่องและสเปคจัดเต็มด้วยกล้องหลัง สาม ตัวพัฒนาร่วมกับ Hasselblad แบรนด์กล้องชื่อดัง ชาร์จก็เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์กับแบตเตอรี่ ชาร์จเต็มภายในเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น พร้อมกับหน้าจอ Fluid AMOLED จ่อเปิดตัวต้นปีหน้า เปิดตัว OnePlus Nord สอง PAC-MAN Edition รุ่นพิเศษในธีมของเทศกาลเกมคลาสสิก เปลี่ยนสีให้เราได้เห็นนะครับในที่มืดในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เผยภาพ render บางส่วนของ OnePlus Nord เอ็น ยี่สิบ ห้า จี ที่มาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าห้า Google ถอดใจนะครับ ยกเลิกการผลิตโทรศัพท์มือถือจอพับได้ที่เรียกว่า Pixel โฟร์ ออกไปก่อนนะครับ เพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยยังไงก็สู้ Samsung ยังไม่ได้ในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวสารในช่วงเย็นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ OnePlus หลายรุ่นเลยทีเดียว ถึงแม้ช่วงนี้ผมจะรู้สึกเจ็บคอแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็พยายามที่จะทำข่าวต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ สู้ๆ มาต่อที่ข่าวแรกครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus เก้า Series นะครับ ก็จะมีข่าวคราวเพิ่มเติมในเรื่องของ OnePlus สิบ Series ด้วยที่ถูกเปิดเผยออกมาการให้เราได้ทราบต่อเนื่องเลยซึ่งล่าสุดนะครับมีภาพดีไซน์แล้วก็สเปคกำหนดการเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาเราเลยนำมาฝากกันครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับได้มีข่าวเกี่ยวกับ OnePlus สิบ Pro นะครับถูกปล่อยออกมาให้เราได้ชมกันโดยตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลขอบโค้ง มีการเจาะรูบริเวณด้านบริเวณมุมซ้ายนะครับติดตั้งกล้องเซลฟี่มาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้อง สาม ตัว โดยเลนส์ถ่ายภาพขนาดใหญ่พิเศษนะครับที่พัฒนาโดยแบรนด์กล้องระดับตำนานที่เรียกว่า Hasselblad นะครับในส่วนของสเปคตามรายงานล่าสุดระบุว่า OnePlus สิบ Series นั้นจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง รวดเร็วมากๆเลยทีเดียว หน้าจอ Fluid AMOLED ความละเอียด สอง เค คิว เอช ดี Plus นะครับ มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าที่กำลังจะถึงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ก่อนจะถึงเนี่ยคงมีข้อมูลมากกว่านี้ไว้เรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาต่อกันที่ข่าวที่สองครับ เชื่อว่าชาววัยยุค เก้าสิบ เนี่ยหลายคนนะครับ ก็เคยเล่นเกม Pac-Man กันมาบ้างแล้วนะ และน่าจะเป็นเกมแห่งความทรงจำของใครหลายๆคนด้วยนะครับ ใครที่คิดถึงเจ้าตัวสีเหลืองนะครับ ล่าสุดก็มีการเปิดตัว OnePlus Nord สอง PAC-MAN Edition ออกมาให้เราได้จองกันแล้ว OnePlus Nord สอง PAC-MAN Edition จะมาพร้อมกับกล่องสีขาวนะครับ ที่ซ่อนลวดลายเขาวงกตเอาไว้ ภายในเนี่ยมีบรรจุตัวเครื่อง OnePlus Nord สอง ลวดลายที่มีการเปลี่ยนสีได้ในที่มืดนะครับ จากสีเงินก็จะกลายเป็นสีเขียวสีดำนะครับแบบ neon green พร้อมกับอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือเคสใสลาย Pac-Man ก็ให้ความน่าสนใจอยู่ ฐานตั้งตัวต่อพร้อมกับโมเดลนะครับ Pac-Man มาให้ด้วย แล้วก็จะมีผีน้อยในเกม พร้อมกับชุดสายชาร์จที่ครบถ้วนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในตัวเครื่องเนี่ยยังมีวอลเปเปอร์ Pac-Man ริงโทนไอคอนพิเศษ เอฟเฟกต์สแกนลายนิ้วมือต่างๆนะครับรวมถึงการชาร์จของ Pac-Man อีกด้วย เรียกได้ว่ามาครบทั้งซีรีส์เลยนะครับ และตอนนี้นะครับยังมีเกม Pac-Man ถึง สองร้อยห้าสิบหก เกมสุดคลาสสิกมาให้เล่นระลึกความหลังกันด้วยสำหรับสเปคของ OnePlus Nord สอง PAC-MAN Edition จะเหมือนกับรุ่นธรรมดาทุกประการเลยนะครับ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย เอ ไอ ปรับแต่งสมาร์ทโฟน โดยเฉพาะนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ Fluid AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว Warp Charge หกสิบห้า วัตต์ กล้องหลัง สาม ตัว ความละเอียดเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล มีหน่วยความจำให้เลือกนะครับ แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกเท่านั้น ในเบื้องต้นนะครับ OnePlus Nord สอง Pac-Man Edition จะวางขายในโซนยุโรปก่อน และอินเดียเท่านั้นด้วยนะครับ โดยมีการจัดกิจกรรมแข่งขัน Pac-Man นะครับบนหน้าเว็บไซต์ของ OnePlus เขา ใครที่ได้ชนะไปนะครับก็รุ้นรับตัว Pac-Man กลับบ้านไปฟรีๆเลยนะครับ Pac-Man Edition ตัวนี้เนี่ยเปิดราคาในที่อินเดียประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนจะเข้าไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องรอรุ้นเอานะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ ตอนนี้เนี่ยได้มีข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนภาคต่อของ OnePlus Nord เอ็น สิบ หลุดออกมาแล้ว นั่นก็คือ OnePlus Nord เอ็น ยี่สิบ ห้า จี นะครับ ที่หากพิจารณาจากภาพ render เราจะเห็นได้ว่ามีการจัดวางกล้องหลังนะครับ ในลักษณะของการยกเครื่องเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ แอบคล้ายๆ iPhone สิบสาม อยู่เหมือนกันนะครับในส่วนนี้ นอกจากแหล่งข่าวแล้วนะครับยังมีการระบุถึงสเปคบางส่วนของ OnePlus Nord เอ็น ยี่สิบ ห้า จี นี้อีกด้วยนะครับ At OnLex และ เกษตร Mobile ได้ออกมาแชร์ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ OnePlus Nord เอ็น ยี่สิบ ห้า จี ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้ว มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือฝังไว้ใต้หน้าจอ แล้วก็มีการเจาะรูนะครับวางกล้องเซลฟี่เอาไว้ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้นะครับ โดยประสิทธิภาพ ซี พี ยู และ จี พี ยู เนี่ยจะแรงขึ้นกว่าเดิมเมื่อเทียบเท่ากับ Snapdragon หกเก้าศูนย์ ที่ใช้งานบน OnePlus Nord เอ็น สิบ รุ่นก่อนหน้านี้อยู่ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พลิกมาที่ด้านหลังนะครับ จะเจอกับการจัดวางกล้องในลักษณะของ Triple Camera กล้อง สาม ตัวนะครับ ที่ดูแปลกตาจาก OnePlus Nord รุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ เล็กน้อย เซ็นเซอร์เลนส์หลักนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ส่วนอีก สอง ตัวเนี่ยจะไม่ได้ระบุชนิดเซ็นเซอร์นะครับ คิดว่าน่าจะมีความละเอียด สอง ล้านพิกเซล โดยระบุว่า OnePlus Nord เอ็น ยี่สิบ ห้า จี ตัวนี้จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก เขาบอกว่าหนาเพียงแค่ เก้าจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ รวมกล้องที่นูนมาแล้วด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ แม้ว่าแหล่งข่าวเนี่ยเชื่อมั่นอย่างชัดเจนนะครับ ในเรื่องของภาพ render ว่ารูปร่างหน้าตาของ OnePlus Nord เอ็น ยี่สิบ เนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้แน่ๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่า confirm แล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นตามนี้จริงไหมและเปิดตัวมาช่วงเวลาไหนนะครับ ไว้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งคิดว่าสิ้นปีนี้คงได้เจอกันนะครับ ปิดท้ายคลิปนี้กันดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวหนาหูอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจอพับได้ของ Google อย่าง Pixel โฟร์ นะครับเอามาให้เราแฟนๆเนี่ยได้ตื่นตาใจกันบ้างนะครับว่าเอ๊ะมือถือพับได้ของ Android สายพันธุ์แท้เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงกันนะก่อนที่จะมีการเปิดตัว Pixel หก Series ไปนะครับให้ได้ใช้สอยกันล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าจะไม่มี Pixel โฟร์ เปิดตัวมาซะแล้วนะครับในเร็วๆนี้เพราะรายงานระบุว่า Google ถอดใจที่จะหยุดโปรเจกต์โทรศัพท์มือถือจอพับได้ไปก่อนเพราะ รู้ตัวว่ายังสู้เจ้าตลาดอย่าง Samsung ไม่ได้แน่นอนนะครับข้อมูลดังกล่าวนะครับมาจาก Display Supply China Consultant หรือบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลหน้าจอแสดงผลว่าตอนนี้เนี่ย Google ได้ยกเลิกคำสั่งซื้อชิ้นส่วนต่างๆนะครับสำหรับการผลิตโทรศัพท์มือถือ Pixel โฟร์ ไปหมดแล้วทำให้ข่าวลือนี้เนี่ยที่บอกนั้นอาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้ถูกปัดตกไปด้วยแต่จากการที่ Google นั้นเตรียมเปิดตัว Android สิบสอง แอล เวอร์ชันเต็มนะครับสำหรับการเน้นใช้งานบนอุปกรณ์จอใหญ่หรือแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือจอพับในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ก็ไม่แน่ใจว่า Google นั้นอาจจะกลับมาพัฒนา Pixel โฟร์ อีกรอบหรือเปล่านะครับส่วนสาเหตุที่ Google ขอยกเลิก Pixel โฟร์ ออกไปก่อนตามรายงานพบว่า Google คิดว่าโทรศัพท์มือถือจอพับได้ดังกล่าวเนี่ยไม่ดีพอที่จะเอามาสู้กับเจ้าตลาดของ Samsung ได้นะครับ ซึ่ง Galaxy Fold สาม Z Fold สาม เนี่ยแล้วก็ Z Flip สาม ยังมีสเปคที่หลุดออกมาเยอะพอสมควรอยู่ในช่วงนี้นะครับคือสเปคดีกว่า Pixel โฟร์ อยู่พอสมควรเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของราคาอีกต่างหากเพราะว่า Samsung เนี่ยสามารถผลิตชิ้นส่วนใหญ่ๆของ Galaxy Z Fold สาม Z Flip สาม ได้เองทำให้ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับและได้กำไรมากขึ้นประมาณนั้นในขณะที่ Pixel โฟร์ เนี่ยต้องพึ่งการผลิตจากที่อื่นมันทั้งหมดเลยนะครับมันก็เลยต้นทุนสูงอ่ะสู้คู่แข่งไม่ได้ก็ไว้มารอดูกันอีกทีนึงครับว่า Google จะพลิกโฉมทำมือถือจอพับได้ออกมาได้ในช่วงปีหน้าไหมอะไรอย่างนี้เนาะไว้มาอัปเดตกันนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีและข่าวเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย